ประเทศจีนเขาพัฒนาวัคซีน mRNA สำเร็จแล้วนะคะคุณ สำเร็จแล้ว mRNA ของจีนคาดว่าพร้อมใช้งานเดือนหน้าแล้วค่ะ ตุลาคมนี้ค่ะ
โอ้โฮ
นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพรรณหรือหมอเฉลิมชัยรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาได้โพสต์ข้อมูลในบล็อกดิตส่วนตัวว่าจีนได้พัฒนาวัคซีน mRNA ตัวแรกสำเร็จแล้วพร้อมจะวางตลาดในเดือนตุลาคมนี้โอ้เร็วมากอะตุลาคมนี้
อืม เร็วนะ
mRNA ของจีนน่ะ โดยจีนจะเป็นประเทศที่ใช้มาตรการเข้มข้นในการควบคุมการระบาดของโควิดนับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2562 6 6 62อ๋อใช่ปลายปี
13มากกว่า
62 ปลายปี
อ๋อตอนแรกเลยครับเริ่มต้นเลย
62ตั้งแต่เริ่มเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยจีนนะจีนเป็นประเทศที่มีประชากรพันกว่าล้านคนใช่ป่ะพันล้านเนี่ย
ใช่ครับ
แต่มีผู้ติดเชื้อเพียงแค่ 95,128 ราย
น้อยมากนะครับ
และเสียชีวิต
น้อยมาก
4,636 รายคือถ้าเทียบกับไทยเนี่ยน้อยมากของเขาน้อยมากเลยนะคะเมื่อเทียบกับประชากร
ๆน้อยมากๆครับ
1,400 ล้านคนของจีน จีนพัฒนาวัคซีนของตนเองขึ้นมาหลายชนิดค่ะ ซึ่งวัคซีนหลักที่ใช้ฉีดให้กับประชาชนเป็นเทคโนโลยีเชื้อตายของซิโนแวคและซิโนฟาร์ม ซึ่งเราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะซิโนแวคและซิโนฟาร์มจนกระทั่งจีนสามารถฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมประชากรมากติดอันดับ1ใน10ประเทศของโลก ต่อมาเมื่อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าระบาดและพบว่าระดับภูมิคุ้มกันของวัคซีนเชื้อตายของจีนนั้นลดระดับลงคือจีนเขาก็ยอมรับว่าวัคซีนเชื้อตายเนี่ยทั้งซิโนแวคและซิโนฟาร์มเมื่อเดลต้ามาเนี่ย ประสิทธิภาพมันลดลงค่ะ ทำให้ป้องกันโควิดได้ไม่ดีนักจีนก็เลยเร่งพัฒนาวัคซีนด้วยเทคโนโลยีอื่นโดยเฉพาะนี่แหละค่ะ mRNA โดยจีนพัฒนามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ มีการทดลองในสัตว์และทดลองมนุษย์เฟส 1 และเฟส 2 จบไปแล้ว และเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาเริ่มทดลองเฟส 3 ที่ประเทศเม็กซิโกและประเทศอินโดนีเซียได้ผลเป็นที่น่าพอใจ จนกระทั่งประเทศจีนประกาศว่าจะสามารถฉีดวัคซีน mRNA ที่จีนเนี่ยพัฒนาขึ้นเอง ให้ประชาชนทั่วไปได้ในเดือนตุลาคมปีนี้แล้วค่ะคุณนศคะ
โอ้โฮเร็วมากนะครับแล้วก็
คือเขาเนี่ยไม่ต้องพูดกว้างๆแล้วนะคุณนศว่าไตรมาส
เรา เออทำเร็ว
4แล้วนะเขาระบุเลยว่าตุลาคมค่ะคุณนศ
ก็ไม่กี่วันเนี่ยวันนี้13แล้วครึ่งเดือนอีก10 อีก2อาทิตย์ครับ
เออ ใช่
<chuckles> ตอนนี้แปลว่าผลิตอยู่ผลิตอยู่กำลังทำอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
ชื่อยี่ห้อไม่ได้บอกชัดเจนนะเดี๋ยวต้องไปหานะครับจีนเนี่ยลงทุนไป 2,600 ล้านครับตั้งโรงงานอยู่ที่มณฑลยูนนานนะเอ้าไม่ไกลนี่นะอยู่ใกล้ๆประเทศไทยนะครับ
อืม
ร่วมมือระหว่าง Academy of Military Medical Science ก็คือ การเป็นอาจจะเป็น วิทยาลัยแพทย์ทหารนะครับของจีนครับอยู่ที่ยูนานครับแล้วก็บริษัทชื่อว่าซูโจอาโบเจนครับแล้วก็บริษัทยูนาน
อืม
วาเวก ไบโอเทคครับ มีกำลังผลิตทั้งหมด200ล้านโดสต่อปีครับโอ้น้อยนะ200ล้านนี่ ก็ยังน้อยอยู่นะอาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องไปเพิ่มโรงงานอื่นมั้งนะฮะแล้วก็ข้อเด่นของวัคซีนนี้ครับชื่อว่า ARCOVAX ครับ
อืม
ARCOVAX นะ
อืม
AR หรือว่า AR COVAX เดี๋ยวอาจจะ ARCOVAX หรือ
เออาโค
AR COVAX สักอย่างเลยนะเดี๋ยวไปหาให้นะครับ
เออๆๆๆ
เมื่อเทียบกับไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาก็คือว่าโอ้โหคุณตะ
ค่ะ ค่ะ
เก็บง่ายกว่าครับเก็บในอุณหภูมิแค่
ยังไงคะ ฮะ
2-8 ครับ อย่าลืมนะฮะไฟเซอร์เก็บ -70 นะ
อืมก็ ตู้เย็นปกติใช่ไหมเออๆๆ
เฮ้ยตู้เย็นปกติเลย 2-8 นี่คือตู้เย็นเลยตู้เย็นแบบบ้านเราเนี่ย ตู้ช่องธรรมดาด้วยนะ
เออๆๆ
โอเคอย่าง
เออ
ไฟเซอร์นะครับเก็บ-70โมเดอร์นาจำได้ว่าประมาณ-20หรือ30นี่แหละนะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องกลับไปดู-20
อือๆๆ
30อันนี้เก็บในอุณหภูมิ 2-8 ครับแล้วก็วางไว้อุณหภูมิห้องนะครับได้7วันคุณตะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ อุณหภูมิห้องพวกเราต้องเข้าใจกันใหม่นะว่าอุณหภูมิห้องไทยเนี่ย
ต้องห้อง
ไม่ได้นะ
เออๆๆ
คืออุณหภูมิห้องเนี่ยเขาพูดกันถึงประมาณ
<chuckles>
เท่าไหร่ดีล่ะ15ถึง30ละกันเอาเดี๋ยวถึง35เลย35ก็ร้อนไปแล้วบ้านเราอยู่เฉยๆก็30กว่าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นใส่ตู้เย็นซะหน่อยนะครับอุณหภูมิห้องประเทศไทยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า
อืม
จำได้ไหมครับผมเคยอธิบายให้ฟังว่าไฟเซอร์เนี่ยเวลาจะใช้เนี่ยจะต้องเอาออกมาจากตู้เย็นที่เย็นจัดครับออกมาอยู่ 2-8 ก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำเกลือใส่ลงไปครับแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็6ชั่วโมงเนี่ยต้องทิ้ง
อืม อืม
ของอันนี้ครับ mRNA ของจีนครับ stable กว่าอันนี้แปลว่าเทคโนโลยีในการที่ทำให้มันคงตัวเนี่ยดีกว่าของไฟเซอร์อีกนะ
อืม
เพราะว่าเขา ไม่ต้องผสมครับแปลว่าผสมเป็นน้ำมาแล้วครับไอ้ 2-8 เนี่ยอยู่ในตู้เย็นเอาออกมาวางให้เกิดเป็นอุณหภูมิห้องแล้วฉีดได้เลยครับในขณะที่ไฟเซอร์นะทั้ง
อา
deep freeze นะออกมาให้เป็นเย็นก่อนเย็นเสร็จเอาค่อยมาวางอุณหภูมิห้องแล้วก็ผสมน้ำเกลือลงไปแล้วก็อันนี้คือ1ไม่ต้องผสมนะครับมีพอถึงเวลาเนี่ยเอาออกมาวางเสร็จ ดึงออกมาจากขวดครับแล้วฉีดได้เลยครับแล้วก็เขาบอกไว้ด้วยนะว่ามีการที่จากผลวิจัยเนี่ยมีความจำเพาะมากขึ้นนะหมายความว่าถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่า ทำให้เกิดการกระตุ้นภูมิที่ต่อสู้กับ variant ต่างๆนะที่มีปัญหาในตอนนี้มากขึ้นด้วยนะครับ